せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่ยี่สิบเอ็ด ฮูหยินผู้เฒ่าไปเห็นเรื่องราวดำเนินมาถึงขั้นนี้ย่อมไม่มีกระจิตกระใจไปสั่งสอนอีกฝ่ายทว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปฮูหยินผู้เฒ่าไปก็นับว่าหมดความรู้สึกที่ดีต่อหลิวอีเหนียงแม่ลูกอย่างสิ้นเชิงหากบ้านไหนแต่งสะใภ้เช่นนี้เข้ามาคงเป็นหายนะของวงตระกูลโชคร้ายถึงที่สุดอย่างแท้จริงดังนั้นตอนที่ไปเจิ้งเจียวิ่งมาหาฮูหยินผู้เฒ่าอย่างตื่นเต้นแล้วบอกว่าตนจะแต่งภรรยาใหม่นั้นสีหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าไปที่มีไฟโทสะสุมอยู่จึงนับว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเล็กน้อย หลิวซื่อหากเจ้ายังอยากใช้ชีวิตอยู่ในจวนตระกูลไปของพวกเราอย่างสงบสุขก็รีบระงับอารมณ์ของเจ้าเสียคิดดูให้ถี่ถ้วนว่าต่อจากนี้จะทำตัวอย่างไร จะเปลี่ยนบุตรสาวที่เดินทางผิดคนนั้นของเจ้าให้กลับมาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอย่างไรไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่กล้ารับรองว่าจุดจบในภายภาคหน้าของเจ้าจะไม่ถูกหนังสือหย่าฉบับหนึ่งขับไล่ออกจากจวน ฮูหยินผู้เฒ่าท่านช่างใจดำเหลือเกินดีร้ายอย่างไรข้าก็เป็นหลานสาวห่างๆของท่านต่อให้ยามปกติท่านไม่เข้าข้างข้าก็ไม่ควรร่วมมือกับคนนอกมาทิ่มแทงข้าอย่างไรเมตตาเช่นนี้เทียบกับเฮอปี้หลันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมมากกว่าหรอกหรือโหหยินผู้เฒ่าไปหัวเราะทีหนึ่ง หลิวซื่อเจ้าลืมไปแล้วหรือที่ผ่านมาข้าเคยให้โอกาสเจ้านับครั้งไม่ถ้วนให้เจ้าได้มีหน้ามีตาในจวนตระกูลไปแต่ความคิดเจ้าตื้นเขินอีกทั้งไม่กระตือรือร้นทำเรื่องโง่เขลาหาเรื่องเดือดร้อนให้ทุกคนไม่มีความสุขครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ผิดหากนับตามความสัมพันธ์ทางสายเลือดแล้วเจ้าคือหลานสาวห่างๆของข้าจริงนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่วันนั้นข้าปล่อยให้เจ้าใช้อุบายต่อเจิ้งเจียอีกทั้งช่วยทำให้เจ้าได้แต่งเข้าจวนตระกูลไป ตอนนั้นพอเจ้าคลอดลั่วชิงออกมาข้าคิดว่าถึงแม้เจ้าไม่ได้ให้กำเนิดบุตรชายสืบสกุลแก่จวนตระกูลไปวันหน้าขอแค่เจ้ารู้ความหากปี้ว่าไม่อยู่แล้วข้าก็จะช่วยสนับสนุนเจ้าขึ้นนั่งตำแหน่งนายหญิงแต่เจ้าเล่าข้าใส่ใจความรู้สึกของเจ้าเพียงนี้ถึงขั้นเกือบผิดใจกลายเป็นศัตรูกับเจิ้งเจียเพื่อเจ้าเจ้าไม่เพียงไม่กระตือรือร้นแม้แต่น้อยยังรังแกคนของเรือนฉี่ฟางอย่างไร้เมตตาครั้งแล้วครั้งเล่าทำไมเจ้าจึงลืมไปเสียได้เทียบกับลั่วชิงเจิงเอ๋อต่างหากที่เป็นบุตรสาวภรรยาเอกแห่งจวนโหเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เจ้ายังไม่เข้าใจข้าจะเอาอะไรมาช่วยเหลือเจ้าต่อไปได้อีก หูหยินผู้เฒ่าข้าข้าสามารถแก้ไขได้หูหยินผู้เฒ่าไปหัวเราะทีนึง ได้ขอแค่เจ้ายอมแก้ไขข้าย่อมเอ็นดูเจ้าดังเมื่อก่อนทว่าเจิงเจียตัดสินใจจะแต่งปี้หลันเป็นภรรยาแล้ว ไม่ว่าในใจของเจ้าจะยินยอมหรือไม่ในฐานะที่เป็นอนุคนหนึ่งเจ้าไม่มีสิทธิ์อันใดมาบอกว่าเห็นด้วยหรือคัดค้านหากมีเวลามาร้องไห้โอดครวญกับข้าที่นี่ไม่สู้คิดดูให้ถี่ถ้วนว่าวันหน้าจะอยู่ร่วมกับนายหญิงอย่างสันติได้อย่างไรจะดีเสียกว่าตอนที่ปีหลานอาศัยอยู่ในจวนตระกูลไปของพวกเราในฐานะน้าของเจิงเอ๋อเจ้ายังตีฝีปากชักสีหน้าใส่นางได้แต่ต่อไปเมื่อนางขึ้นนั่งตำแหน่งนายหญิงเจ้าที่เป็นอนุก็ต้องรู้จักขอบเขตที่เหมาะสมอย่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวอีก กล่าวจบก็ไม่สนใจใบหน้าที่บ่งบอกถึงความสะเทือนใจอย่างรุนแรงของหลิวอีเหนียงอีกหูหยินผู้เฒ่าไปโบกมือให้นางบอกว่าตนเหนื่อยแล้วไล่หญิงสาวที่ขวางหูขวางตาผู้นี้ออกไปทันที ไม่สนใจว่าในใจของหลิวอีเหนียงมีความแค้นและความชิงชังมากเพียงไหนรัชสมัยซุ่นจงปีที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดวันที่สามวันนี้จวนตระกูลไปยังคงต้อนรับเรื่องมงคลที่ครึกโครมไปทั่วทั้งเมืองอย่างราบรื่นท่านโหแต่งภรรยาย่อมไม่อาจจัดอย่างสุกเอาเผากินได้ทว่าไปเจิ้งเจียเป็นคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากคนหนึ่งส่วนเฮ่อปี้หลันก็อยากจัดงานอย่างเงียบๆเช่นเดียวกันสองคนหารือกับฮูหยินผู้เฒ่าไป สุดท้ายตัดสินใจตรงกัน ทุกอย่างเรียบง่าย ส่วนเรื่องแขกเหรื่อก็เชิญมาเพียงญาติสนิทและมิตรสหายที่ไปมาหาสู่ กับจวนโหอยู่บ่อยๆเท่านั้น มองดูสถานที่จัดงานแต่งงานอันครึกครื้นนี้ ไปลั่วเจิงที่บรรลุเป้าหมายจึงรู้สึกประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง แน่นอนสิ่งที่ทำให้นางเบิกบานใจที่สุดคือการได้เห็นกับตาตนเองว่าหลิวอีเหนียงที่มีฐานะเป็นอนุภรรยายกน้ำชามาคุกเข่าต่อหน้าท่านนะ เอ่ยปากเรียกฮูหยินอย่างกล้ำกลืนฝืนทนท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นทำให้ไปลั่วเจิงตบมือชอบใจ ขณะเดียวกันนางก็บอกกับตนเองในใจว่าพวกที่ติดค้างนางในชาติที่แล้วนางจะคิดหาทุกวิถีทางเอาคืนจากพวกมันทีละคนทีละคน เพียงชั่วพริบตาราษฎรของแคว้นต้าฉีก็ได้ต้อนรับการมาเยือนของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งตามตรอกซอกซอยทั่วทุกหนแห่งมีแต่ภาพความครึกครื้นจอแจชาวบ้านแต่ละครอบครัวต่างแขวนโคมไฟสีแดงสดสะดุดตาไว้เหนือประตูใหญ่หน้าบ้านของตนทอดตามองไปทั่วทั้งเมืองหลวงมีแต่ภาพแห่งความรุ่งเรืองกอบกับเสียงประทัดที่ดังมาจากจุดที่อยู่ไม่ไกลนักเป็นระยะทำให้ผู้คนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของวันปีใหม่อย่างลึกซึ้งในวันแห่งการเฉลิมฉลองเช่นนี้สภาพจิตใจของฮูหยินผู้เฒ่าไปแห่งจวนโหเรียกได้ว่าไม่เลวเป็นอย่างยิ่งไม่กี่เดือนก่อนไปเจิ้งเจียบุตรชายเพียงคนเดียวของนางแต่งภรรยาใหม่ส่งผลให้ไปเจิ้งเจียที่เดิมทีควรถูกฝ่าบาทส่งกลับไปประจำที่ชายแดนตั้งแต่เดือนแปดได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากโอรสสวรรค์พระราชทานวันหยุดแต่งงานให้อีกครึ่งปีเป็นของขวัญได้เฉลิมฉลองปีใหม่กับบุตรชายนี่คือความปรารถนาตลอดหลายปีที่ผ่านมาของฮูหยินผู้เฒ่าไปวันนี้ความปรารถนาของนางเป็นจริงในที่สุดอารมณ์ของฮูหยินผู้เฒ่าย่อมแช่มชื่นเบิกบานเป็นอย่างยิ่ง นอกจากหลิวอีเหนียงกับไปลั่วชิงแล้วจวนโหทั้งจวนนับว่าได้ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ด้วยกันอย่างเบิกบานใจและครึกครื้นวันที่สามของปีใหม่ในวังส่งคนนำเทียบเชิญมาแจ้งว่าฝ่าบาทและฮองเฮามีพระประสงค์เชิญแขกเหรื่อไปร่วมงานเลี้ยงในวังที่ตำหนักเจ้าหยางนี่คือกฎที่บรรพบุรุษแคว้นต้าฉีได้กำหนดไว้เมื่อหลายปีก่อนหนึ่งเพื่อใช้โอกาสนี้สานมิตรภาพระหว่างฮ่องเต้กับขุนนางสองเพื่ออาศัยเทศกาลนี้ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือครอบครัวของจวนโห เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกเชิญเช่นเดียวกัน ถึงแม้การเชื้อเชิญเช่นนี้ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่โอรสสวรรค์ทรงมีต่อจวนโห แต่ในสายตาของไปลั่วเจิง นางยอมอยู่ในจวน ทรมานหลิวอีเหนียงกับไปลั่วฉิง ดีกว่าสวมหน้ากากแซงทำตัวเรียบร้อยน่ารัก เข้าวังไปดื่มกินในงานเลี้ยงอะไรนั่น จนใจที่นางไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งของท่านย่า ยิ่งไปกว่านั้น นี่ยังเป็นการเข้าวังครั้งแรกของท่านน้า ในฐานะไปฮูหยินอีกด้วย ต่อให้ใจนางไม่ยินยอมเพียงไร ก็ต้องปั้นหน้ายิ้มติดตามคนในบ้าน เหยียบย่างเข้าสู่ประตูวังหลวง อันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และฐานะอย่างไม่มีทางเลือก สิ่งที่ควรค่าแก่การเอ่ยถึงคือ ในบรรดาคนที่ติดตามฮูหยินผู้เฒ่าไปเข้าวังครั้งนี้ ไม่ได้รวมหลิวอีเหนียงกับไปลั่วฉิงสองแม่ลูก สำหรับสาเหตุที่แท้จริง ต้องย้อนไปคืนวันส่งท้ายปีเก่า ตามกฎของจวนตระกูลไป ช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ของทุกปี บรรดาเด็กๆและบ่าวรับใช้ในจวนตระกูลไป ต้องมาโขกศีรษะคำนับขอของขวัญจากฮูหยินผู้เฒ่าไป และท่านโหกับภรรยา เพื่อนำความเป็นสิริมงคลมาสู่ตนเองตลอดปีใหม่นี้ ตอนที่หลิวอีเหนียงกับไปลั่วชิงสองแม่ลูก โขกศีรษะคำนับฮูหยินผู้เฒ่าไป ก็เรียบร้อยดี แต่พอถึงคราวที่พวกนางต้องโขกศีรษะคำนับไปเจิ้งเจียกับเฮ่อปี้หลันที่เพิ่งดำรงตำแหน่งนายหญิงได้ไม่นาน ก็เผยให้เห็นความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจน แม้ไปลั่วฉิงจะอายุยังน้อย ทว่าทักษะการจดจำความแค้นกลับไม่ด้อย หวนนึกถึงวันนั้นที่นางด่าทอเฮ่อปี้หลันด้วยวาจาหยาบคาย เพราะถูกไปลั่วเจิงยั่วยุจนถูกท่านพ่อของนางตบหน้าอย่างแรงจนสลบไปต่อหน้าทุกคน หลังจากพักฟื้นอยู่หลายวัน จนร่างกายของไปลั่วฉิงค่อยๆกลับมาแข็งแรงดังเดิม นางก็ยังจดจำความแค้นที่ถูกตบหน้าในคราวนั้นมาจนถึงบัดนี้ นางเป็นพวกชอบรังแกคนอ่อนแอ หวาดกลัวคนเข้มแข็งตามแบบฉบับ ทั้งที่ไปเจิ้งเจียบิดาของนางเป็นคนตบหน้านางแท้ๆ แต่ไม่ว่าอย่างไร นางก็เป็นเพียงลูกอนุคนหนึ่งในจวนตระกูลไป ต่อให้อยากแก้แค้นก็ไม่กล้าเอาความคิดชั่วร้ายนี้ไปลงที่ท่านพ่อของนางเป็นอันขาด กลับเป็นเฮ่อปี้หลันที่ก้าวขึ้นมาเป็นนายหญิงแห่งจวนตระกูลไปเสียอีก ที่วิตกว่าคนรอบข้างจะไม่ยอมรับที่ตนถูกยกย่องให้ดำรงตำแหน่งนี้ ดังนั้นหลังจากแต่งเข้าจวนตระกูลไป นางจึงใช้คุณธรรมปกครองคนเสมอ ไปไปมามาหลิวอีเหนียงแม่ลูกจึงไม่ค่อยเห็นความสำคัญของไปฮูหยินโดยชอบธรรมผู้นี้ แรกเริ่มก็แอบทำร้ายเล็กๆน้อยๆ พูดจานินทาลับหลัง ต่อให้เฮ่อปี้หลันจับได้หลายครั้ง แต่นางก็ยังยึดหลักการที่ว่าเรื่องน้อยดีกว่าเรื่องเยอะ จึงไม่ได้จัดการสองแม่ลูกที่แอบคิดร้ายต่อนาง ดังนั้นจึงยิ่งเพิ่มความลำพองให้พวกหลิวอีเหนียงโดยไม่รู้ตัว ในคืนส่งท้ายปีเก่านั้น สองแม่ลูกที่ยกน้ำชามาคารวะนายหญิง ได้เกือบทำชาร้อนถ้วยหนึ่งหกใส่เฮ่อปี้หลัน ด้วยความไม่ระวังเป็นอย่างยิ่ง โชคดีที่ไปลั่วเจิงตาไว เคลื่อนไหวรวดเร็วพอ น้ำชาที่ร้อนจนสามารถลวกผิวท่านนาให้หลุดได้ถ้วยนั้น จึงถูกนางปัดไปอีกทาง ทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าขึ้น หลิวอีเหนียงเห็นแผนชั่วไม่สำเร็จ จึงอธิบายด้วยท่าทางเสแสร้งว่าเมื่อครู่เกิดลื่นกระทันหัน ขอให้ฮูหยินผู้เฒ่าไป ท่านโหและไปฮูหยินอย่าได้ถือสาหาความ น่าเสียดาย หลิวอีเหนียงประเมินความเฉียบแหลมของฮูหยินผู้เฒ่าไปต่ำเกินไป ถึงแม้อีกฝ่ายไม่ได้ประณามความผิดของนางต่อหน้าทุกคน แต่ในคืนส่งท้ายปีเก่านั้นก็ไม่มีท่าทีเป็นมิตรกับนางอีก เดิมทีนึกว่าละครสลับฉากนี้จะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว นึกไม่ถึงว่าหลังเกิดเรื่องได้เพียงสองวัน เมื่อในวังส่งคนนำเทียบเชิญมาให้จวนโหเข้าวังไปร่วมงานเลี้ยง หูหยินผู้เฒ่าไปกลับประกาศต่อหน้าทุกคนด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่าหลิวอีเหนียงกับไปลั่วฉิงบุตรสาวของนางให้อยู่ที่บ้านไม่ต้องไปร่วมงานคำสั่งนี้ทำให้หลิวอีเหนียงตกใจสุดตัว เพราะนางคาดหวังทุกวัน เฝ้ารอทุกคืน หวังว่าวันหนึ่งจะได้เข้าวังหลวง ถือโอกาสหาคู่ครองที่น่าพอใจ ให้แก่บุตรสาวของตน ผลคือวาจาเพียงประโยคเดียวของฮูหยินผู้เฒ่าไป ได้ทำลายจินตนาการของนางไปจนหมดสิ้น แล้วจะให้หลิวอีเหนียงทนรับไหวได้อย่างไรไม่รอให้นางคาดคั้นฮูหยินผู้เฒ่าว่าไฉนต้องปฏิบัติต่อตนเช่นนี้ อีกฝ่ายก็แค่นยิ้มตอบนางประโยคหนึ่งว่า คนเราต้องจ่ายค่าตอบแทนสำหรับความผิดที่ตนเองกระทำเสมอ หลิวซื่อ หากวันหน้าเจ้ายังเป็นคนที่ไม่รู้จักกฎเกณฑ์และขอบเขตอยู่เช่นนี้ ก็จงอยู่แต่ในเรือนของตนไปตลอดชีวิตเถิด อย่าได้ออกไปข้างนอกให้ขายหน้าผู้คนเลย ไม่ว่าหลิวอีเหนียงจะยอมรับการลงโทษนี้หรือไม่ นางก็ไม่อาจฝ่าฝืนคำสั่งของฮูหยินผู้เฒ่าได้ พอถึงวันที่สามของปีใหม่ นางจึงได้แต่ทำตาปริบๆมองดูฮูหยินผู้เฒ่าไป พาบุตรชาย สะใภ้ และหลานสาวคนเล็กที่แต่งกายเต็มยศ มุ่งหน้าไปยังวังหลวงเพื่อร่วมงานเลี้ยง พักเรื่องที่หลิวอีเหนียงแม่ลูกเดือดดาลไม่พอใจเอาไว้ก่อน ไปลั่วเจิงที่ติดตามท่านย่า ท่านพ่อ และท่านน้าเข้าวัง หลังผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหนึ่งฤดูร้อนเต็มๆ ตัวก็สูงขึ้นกว่าปีที่แล้วอยู่ไม่น้อย อีกทั้งวรยุทธ์ของนางก็ก้าวหน้าขึ้นหลายขั้นโดยปริยาย ท่านน้าเคยพร่ำบ่นไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียวว่าเด็กหญิงบอบบางดีๆคนหนึ่ง พอร่ำเรียนวรยุทธ์กับเถาซื่อไห่แล้ว ก็ค่อยๆกลายเป็นเด็กทมน เห็นนางกระโดดขึ้นลงอยู่เป็นประจำ ไม่มีลักษณะของกุลสตรีตระกูลใหญ่แม้แต่น้อย แม้แต่ไปเจิ้งเจี๋ยก็ยังรู้สึกว่านิสัยของบุตรสาวมีกลิ่นอายของเด็กผู้ชายแฝงอยู่ เขากังวลตลอดเวลาว่าวันหนึ่งบุตรสาวจะกลายเป็นเด็กผู้ชายไป สุดท้ายเน่าเปื่อยอยู่ในบ้าน ไม่ได้ออกเรือน กลับเป็นฮูหยินผู้เฒ่าไปที่มีท่าทีเปลี่ยนไปจากตอนแรกที่ไม่ค่อยเห็นด้วย หากหลานสาวคนเล็กจะเรียนวรยุทธ์กลายมาเป็นสนับสนุนให้ไปลั่วเจิงเรียนวรยุทธ์กับเถาซื่อไห่ต่อไป เนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้ นางได้ประสบเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นไม่น้อย ตอนนั้นสองคนย่าหลานไปไหว้พระที่วัด ระหว่างทางเจอคนร้ายหลายคนขวางทาง หมายจะปล้นทรัพย์ บ่าวรับใช้ของจวนตระกูลไป พยายามปกป้องฮูหยินผู้เฒ่ากับคุณหนูรองสุดชีวิต ผลคือคนร้ายพวกนั้นเก่งกาจไม่น้อย ขณะที่ทุกคนเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันหมด ไปลั่วเจิงที่หลบอยู่ในเกี้ยว และไม่อยากเสแสร้งอีกต่อไป จึงสบโอกาสลงมือ พลิกชะตากรรมอันน่าเศร้า ที่นางกับท่านย่าเกือบถูกปล้นทรัพย์ไปได้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โฮหยินผู้เฒ่าไป จึงไม่มีข้อโต้แย้งที่ให้หลานสาวคนเล็กเรียนวรยุทธ์อีก ในช่วงเวลาคับขัน หากมัวแต่ร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ไม่สู้ปกป้องตัวเองได้ มีความสามารถอยู่กับตัว วันหน้าถึงจะไม่ถูกคนรังแก พอมีแรงสนับสนุนอันยิ่งใหญ่จากท่านย่า ไปลั่วเจิงจึงยิ่งกระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่ในสวนอย่างฮึกเหิม จนเกือบจะเสยหลังคาของจวนตระกูลไปตกลงมา หากไม่เพราะวันนี้ถูกบังคับให้เข้าวังหลวงไปร่วมงานเลี้ยง ต่อให้ตายนางก็ไม่มีทางสวมชุดกระโปรงที่ตัดเย็บอย่างวิจิตร ปักปิ่นปักผมมุกสีทองระยิบระยับ ทั้งยังต้องเลียนแบบกิริยาท่าทางของคุณหนูสูงศักดิ์เหล่านั้นที่ยิ้มไม่เห็นฟัน เดินต้องบิดเอว แสร้งทำเป็นใสซื่อ ฟังขุนนางใหญ่พวกนั้นประจบฮ่องเต้และฮองเฮาด้วยความเบื่อหน่าย ไปลั่วเจิงเอามือปิดปากหาวน้อยๆครั้งหนึ่ง คิดในใจว่างานเลี้ยงที่น่าเบื่อเช่นนี้เมื่อไหร่จะจบลงเสียที ขณะที่นางหาวติดกันไม่หยุด ง่วงงุนจนจะหลับนั้น เสียงกรีดร้องแสบแก้วหูก็ดังมาจากจุดที่อยู่ไม่ไกลนัก เสียงร้องนั้นราวกับจะทะลุไปถึงสวรรค์เก้าชั้นฟ้าในชั่วพริบตา เสียงที่แหลมเล็กทำลายความง่วงงุนของไปลั่วเจิงไปจนหมดสิ้น พอมองตามเสียงไปก็พบว่าเจ้าของเสียงกรีดร้องไม่ใช่ใครอื่น คือเซินไฉโหรคุณหนูสามของจวนกัวกงที่เคยมีวาสนาได้พบกับนางเพียงไม่กี่ครั้งตั้งแต่ตอนแรกที่ขบวนของจวนกัวกงมาปรากฏที่ตำหนักเจ้าหยาง ไปลั่วเจิงก็ค้นพบโดยไม่ได้ตั้งใจว่าคุณชายรองตระกูลเซินที่มีสัญญาแต่งงานกับนางไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนที่ติดตามมาวันนี้แต่อย่างใด ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับฮูหยินผู้เฒ่าเซินหลังจากพบหน้ากันแล้วก็ทักทายกันสองสามประโยคด้วยความเกรงอกเกรงใจจากที่ทั้งสองพูดคุยกันฮูหยินผู้เฒ่าเซินเหมือนกำลังเล่าว่าหลายวันก่อนอุณหภูมิลดลงฉับพลันเซินกูเฉินเด็กที่โชคร้ายคนนั้นเคราะห์ไม่ดีป่วยเป็นหวัดเย็นตอนนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ในเรือนอย่างน่าสงสารไปลั่วเจิงอดคิดไม่ได้ว่าทางที่ดีคนผู้นั้นควรป่วยตายไปเสียเองนางจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองสมองคิดหาสารพัดวิธีมายกเลิกการแต่งงานของสองตระกูลแม้คุณชายรองเซินไม่มาก็ไม่ได้ส่งผลต่อการมาร่วมงานเลี้ยงของญาติพี่น้องคนอื่นๆของจวนกัวกงแต่อย่างใดดูคุณชายใหญ่เซินกูหงกับคุณหนูสามเซินชัยโหรสิ แต่ละคนแต่งกายอย่างโอ้อวดและสีสันฉูดฉาดเพียงนั้น รู้เลยว่าสองคนนี้ต้องอยากเป็นที่ตื่นตะลึงของผู้คนทั้งงานภายใต้การชี้นำของซุนซื่อเป็นแน่ ความจริงพิสูจน์ชัด คุณหนูเซินเป็นที่ตื่นตะลึงของผู้คนทั้งงานอย่างแท้จริง เสียงกรีดร้องสูงแปดหลอด เพียงพอกับการทำให้สัตว์ป่าที่อยู่ในรัศมีสามร้อยลี้ตกใจจนวิ่งหนีได้ หากไม่ใช่เพราะหัวใจของไปลั่วเจิงมีความทนทานดีพอ ไม่แน่ว่านางอาจติดกับในชั่วพริบตา ไม่รอให้ผู้อื่นมีปฏิกิริยาว่าแท้จริงเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไปลั่วเจิงที่หูไวตาไวก็พบต้นตอของปัญหาอย่างรวดเร็ว เห็นบนพื้นที่อยู่ไม่ไกลจากเซินไฉโหรนัก มีงูตัวใหญ่เท่าแขนเด็ก สีดำสลับเหลืองตัวหนึ่งกำลังเลื้อยไปมาอยู่บนพื้น เสียงกรีดร้องนี้ของเซินไฉโหรทำให้ผู้คนที่อยู่โดยรอบหลายคนตกใจ พอคนเหล่านั้นมองเห็นงูน้อยที่ไม่รู้เลื้อยมาอยู่ตรงหน้าตั้งแต่เมื่อใด ก็มีแม่นางสองสามคนที่ขวัญอ่อน ตกใจกลัวจนร่างกายสั่นเทา ดวงหน้างามซีดเผือด การปรากฏตัวของงูตัวนี้ทำให้เซินชัยโหรตกใจพอดู นางกรีดร้องเช่นนี้ทำให้งูน้อยที่ดูเหมือนออกมาเดินเล่นพลอยตกใจไปด้วย งูน้อยที่ได้รับความตกใจพลันชูคอขึ้น กระโจนเข้าใส่เซินชัยโหร ช่วงเวลาล่อแหลม เงาร่างอันว่องไวสายหนึ่ง พลันโผล่มาจากที่ใดไม่รู้ แล้วจับตรงตำแหน่งเจ็ดชุ่นของงูตัวนั้นอย่างรวดเร็ว ยกมือขึ้นแล้วกดแขนลง ก็เห็นงูน้อยสีดำที่ตอนแรกยังดุร้าย คอพับลงมาตายทันที
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ